แมลงวันตัวร้ายบุกบ้าน ตื่นมาตอนเช้าตกใจมากๆครับ แม่ทำอาหารเมนูเด็ดคือปลาหมึกทอด กลิ่นนี้บอกเลยว่าหอมหวนครับ ก็ชวนน้องแมลงวันเนี่ยตามเข้ามา มากันแบบ 1,000 ล้านตัว วันนี้พี่เลยจะพามาดูวิธีการทำกับดักแมลงวันที่ได้ผลแบบ
วิ
90% แต่ถ้าใครมีวิธีอื่นก็บอกต่อกันได้นะครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายมาก
เป็น ครับ
เพียงมีขวดน้ำและไม้จิ้มฟันนำมีดตัดปากขวดแล้วกลับด้านใส่เข้าไปในขวดอีกครั้งหนึ่งเพราะสัญชาตญาณของแมลงวันเนี่ยมันจะบินขึ้นไปข้างบนตลอด
ไม้ ใส่
เมื่อสวมขวดเข้าไปแบบนี้แล้ว เราก็จะนำไม้จิ้มฟันทำเป็นฐานในการตั้ง โดยเสียบเข้าไปทั้ง 4 มุมแนะนำว่าไม่ต้องทำสูงนะครับ
แนะ
พยายามดันไม้จิ้มฟันเข้าไปลึกแมลงวันจะได้เข้าไปอยู่ข้างบนไม่หลุดลอดออกไป
ลึก ไม่
เมื่อใส่เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้ขั้นต่อมาเราเอาเหยื่อล่อมาล่อในเมื่อน้องตามหมึกทอดมา
นี้ กัน
เราก็เอาหมึกทอดนี่แหละวางไว้ข้างใต้
มาครับ
จากนั้นก็แค่รอเวลาให้น้องแมลงวันเข้ามาตอมหมึก ผ่านไปไม่ถึง 5 นาที น้องแมลงวันก็เข้ามาอยู่ในกับดักของผมแล้วครับ ถ้าอยากให้น้องเข้าไปไวๆ เราต้องโรคจิตนิดนึง คอยเอามือปัดให้น้องตกใจ น้องก็จะขึ้นไปไวขึ้น หวังว่าวิธีนี้จะช่วยทุกคนได้นะครับ